Natnon Collection ขอชวนทุกคนมาแกะกล่อง NOOK Vintage Gentleman กันค่ะ อันนี้ก็เป็น Action Figure นะคะ คล้ายๆกับ วี หนึ่ง เลย ซึ่งในกล่องก็จะมีการ์ดน้องนกสุดเท่มาให้เราได้สะสมเช่นเคย เราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าจะหล่อแค่ไหนตะเดินน้องนุกมาแล้วค่ะ รุ่นนี้มาพร้อมกับหมวกด้วยนะ มาซูมใกล้ๆก็จะเห็นว่าน้องนุกน่ารักมากจริงๆนะคะเพราะน้องมาในชุดโค้ทสูทด้านในเป็นเสื้อกล้ามลายทางสีน้ำเงินตัดขาวนะคะ detail ของเนื้อผ้าเนี่ยดีมากเลยให้ feel เหมือนโค้ทวูลที่เราใส่กันหนาวเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเลยอะค่ะ มีป้ายเซลล์ด้วยซึ่งจะเล่าว่าน้องนุกเนี่ยมาลองชุดของร้าน Vintage Store นั่นเอง และแน่นอนที่ต้องมีเหมือนเคยก็คือบ็อกเซอร์ลายน้องนุกนะคะ ซึ่งรอบนี้เปลี่ยนสีด้วยคือเขา in detail มากๆเลย ส่วนเรื่องการขยับก็จะเหมือน วี หนึ่ง ที่เคยรีวิวไปนะ ก็จะมีขยับแขนได้ขยับหัวได้นะคะ กลอกตาไปมาได้ แต่ขาขยับไม่ได้นะคะ ใต้เท้าเนี่ยมีปั๊มนุกด้วย ส่วนหมวกของน้องนะคะ ก็เป็นวัสดุเดียวกับตัวเสื้อเลยเนาะให้ความรู้สึกคลาสสิกมากๆ สมกับความเป็น vintage gentleman สุดๆ แต่ว่าเราพยายามยัดหัวเข้าไปแล้วมันยัดได้ประมาณนี้ <laughs> ตัวน้องนะคะรวมหมวกสูงประมาณ สิบห้า เซน ถ้าถอดหมวกนะคะ น้องจะสูงประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ น้องนุก Vintage Gentleman มีวางขายครั้งแรกในงาน Thailand Toy Expo วันที่ สามถึงหก เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง และมีการเปิดขายออนไลน์วันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ถ้าใครชื่นชอบน้องนุกก็พาน้องกลับบ้านกันได้นะคะ และเช่นเคยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe Natnon Collection ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมจนจบสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ